Tata Signa ปี 2026 มาถึงแล้วและนี่ไม่ใช่แค่รุ่นที่อัปเกรดขึ้นมาเท่านั้น แต่มันคือการปฏิวัติวงการรถบรรทุกเพื่อการพาณิชย์อย่างแท้จริง ด้วยชื่อเสียงในด้านความทนทานสมรรถนะและการออกแบบที่แข็งแกร่ง Tata Signa ได้รับความนิยมในกลุ่มผู้ประกอบการขนส่งมายาวนาน และในเวอร์ชันล่าสุดปี 2026 นี้ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดทั้งดีไซน์ที่ล้ำสมัยความสะดวกสบายสำหรับผู้ขับขี่และประสิทธิภาพที่เหนือกว่าเดิม จนกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของรถบรรทุกขนาดใหญ่ในอินเดีย เมื่อมองจากภายนอก Tata Signa 2026 ดึงดูดสายตาทันทีด้วยด้านหน้าที่ทรงพลัง กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้กว้างขึ้น คมชัดยิ่งขึ้นพร้อมตัวเลือกสีดำด้านหรือโครเมียมตามรุ่นย่อย ไฟหน้าดีไซน์เพรียวบางมาพร้อมไฟ DRL แบบ LED ที่เพิ่มทั้งความหรูหราและทัศนวิสัยขณะขับขี่ในเวลากลางคืน ด้านล่างมีไฟตัดหมอกดีไซน์ใหม่ฝังอยู่ในกันชนที่ออกแบบมาให้ลดแรงต้านลม ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดเชื้อเพลิง กระจกบังลมด้านหน้ามีขนาดใหญ่ขึ้น ให้มุมมองที่กว้างไกลช่วยให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นบนทางหลวง ด้านข้างติดตั้งบันไดเหล็กแข็งแรง กระจกมองข้างขนาดใหญ่ปรับไฟฟ้าได้ พร้อมระบบไล่ฝ้าในรุ่นท็อปซุ้มล้อได้รับการปรับปรุงเพื่อให้รองรับล้อขนาดใหญ่ 22.5 นิ้วที่เหมาะสำหรับงานหนักตัวถังผลิตจากเหล็กกล้าแรงดึงสูง พร้อมเคลือบกันสนิมยืดอายุการใช้งานแม้ใช้งานในสภาพถนนที่โหดที่สุด มองจากด้านหลังยังคงดีไซน์ที่ดูทันสมัยและเน้นความแข็งแรง ไฟท้ายเป็น LED ให้แสงสว่างชัดเจนและใช้งานได้ยาวนาน พื้นที่กระบะบรรทุกสามารถปรับแต่งได้ตามลักษณะการใช้งาน เช่นกระบะบรรทุกทั่วไปกระบะดัมหรือหัวลากพ่วงขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้า เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในด้านความสะดวกสบาย คอนโซลกลางออกแบบใหม่ทั้งหมดมีหน้าจอมัลติฟังก์ชันแบบดิจิทัลให้ข้อมูลรถขณะวิ่ง เช่นการสิ้นเปลืองน้ำมันความดันลมยาง และสถานะเบรกระบบปรับอากาศมีมาให้ในรุ่นท็อป พร้อมช่องแอร์ที่ออกแบบให้กระจายลมได้ทั่วห้องโดยสาร เบาะที่นั่งปรับระดับได้หลายทิศทาง เสริมด้วยระบบกันสะเทือนแบบลมเพื่อรองรับแรงสั่นสะเทือนขณะวิ่งบนถนนขรุขระ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ มาพร้อมระบบควบคุมเครื่องเสียง และปุ่มโทรศัพท์สำหรับการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ พื้นที่เก็บของภายในก็ได้รับการพัฒนา มีทั้งช่องเก็บของใต้เบาะที่วางแก้วน้ำและช่องเสียบ USB สำหรับชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ถือเป็นอีกหนึ่งความใส่ใจจาก Tata ที่พยายามสร้างบรรยากาศการทำงานที่สะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่และผู้ช่วยขับ ในด้านสมรรถนะ Tata Signa ปี 2026 มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล 6 สูบเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ขนาด 5.0 ลิตร หรือสูงกว่าขึ้นอยู่กับรุ่นมีกำลังสูงสุดประมาณ 250-300 แรงม้า และแรงบิดสูงกว่า 1,000 นิวตันเมตร รองรับงานบรรทุกหนักและการวิ่งทางไกลได้อย่างมั่นใจ ระบบเกียร์เป็นแบบเกียร์ธรรมดา 9-12 สปีด หรืออัตโนมัติในบางรุ่นซึ่งช่วยประหยัดน้ำมันและลดความเหนื่อยล้าของผู้ขับ ช่วงล่างด้านหน้าและด้านหลังใช้แหนบหลายชั้นแบบ Heavy Duty พร้อมโช้คอัพที่ทนต่อแรงสั่นสะเทือน น้ำหนักบรรทุกสุทธิที่รองรับได้อยู่ระหว่าง 28-55 ตันแล้วแต่รุ่นย่อยและลักษณะการใช้งานจริงบนท้องถนน ระบบเบรกเป็นแบบลมล้วนพร้อม ABS และระบบ Hill Assist ในบางรุ่นเสริมความปลอดภัยทั้งขาขึ้นและขาลงทางลาดชัน ในส่วนของราคานั้น Tata Signa ปี 2026 มีหลายรุ่นย่อยให้เลือกตามการใช้งาน เช่น Signa 5530 Signa 4225 หรือ Signa 3523 ราคาจะเริ่มต้นประมาณ 32 แสนรูปีอินเดีย และอาจสูงถึง 45 แสนรูปีหรือมากกว่านั้นหากเลือกรุ่นที่มีอุปกรณ์ครบครันและระบบอัตโนมัติ โดยรวมแล้ว Tata Signa 2026 เป็นรถบรรทุกที่ครบเครื่องทางด้านดีไซน์ ความสะดวกสบายและสมรรถนะเหมาะอย่างยิ่งสำหรับธุรกิจขนส่งที่ต้องการรถที่ไว้วางใจได้ ทนทานและประหยัดในระยะยาวเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของ Tata ในการยกระดับวงการรถเพื่อการพาณิชย์ในอินเดียและตลาดต่างประเทศ